ข้าวกุ้งแกะข้าวปลาแกะ ใส่น้ำจิ้มเพิ่มได้นะคะ น้ำจิ้มเพิ่มได้นะคะ ข้าวปลาแกะข้าวกุ้งแกะนะครับสวัสดีครับ ข้าวปลาแกะข้าวกุ้งแกะไหมครับ
พอถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มไม่อยากวุ่นวายกับใคร ชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำแต่งานหาแต่เงิน มิตรภาพไม่ต้องมีเยอะ เอาแต่คนที่รักเราก็พอ แบบนี้แหละสบายใจดี
If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe.
ข้าวผัดกุ้งยั่วๆครับ มาให้ไวครับ สนใจไหมครับ สนใจติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้าวผัดกุ้งนะครับ แซ่บๆครับ สวัสดีครับ